สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยในโพสต์นี้ของทางเพจอาเซียนสกายไลน์ก็เป็นแอดมินของชาวกัมพูชาได้โพสต์เอาไว้นะครับโดยเขาก็ได้ลงรูปภาพแล้วก็แคปชั่นเอาไว้ว่าเขมรสร้างอาณาจักรอังกอร์ที่ยิ่งใหญ่ภาพวาดโดยศิลปินชาวฝรั่งเศสซึ่งก็เขียนโดยโจต้ากวนวงเล็บบันทึกของชาวจีนภาพนูนของวัดแล้วก็จารึกทำให้เรามองไปในยุคอังกอร์ในศตวรรษที่ 12-13 โจต้ากวนนักการทูตจีนที่ไปเยือนอาณาจักรเขมรในปี 1296 ถึงปี 1297 และบันทึกแห่งกัมพูชาแผ่นดินแล้วก็ประชาชนหนึ่งในบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็สำคัญที่สุดเกี่ยวกับอาณาจักรเขมรเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าประวัติศาสตร์จักรวรรดิเขมรจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าเขมรซ่อมแซมปราสาทเองยังไม่ได้จะเป็นผู้สร้างได้อย่างไรชาวโลกนะเขาไม่ได้โง่หรอกคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวว่าจักรวรรดิเขมรช่างน่าทึ่ง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้สั้นๆว่าเขมรดีที่สุด คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับจักรวรรดิเขมรโบราณเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรในอาเซียน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับทำไมนครวัดที่ว่าเป็นต้นกำเนิดถึงมีอายุน้อยกว่าเมืองสีเทพถึง800ปีคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อคุณใช้เงินแล้วก็ทรัพยากรมากเกินไปที่จะทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันไม่แปลกใจนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ถึงล่มสลาย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับผมเชื่อครับเพราะว่าทุกวันนี้ตึกแล้วก็ห้างร้านโรงแรมต่างๆในประเทศไทยล้วนแล้วส่วนใหญ่นะเป็นคนเขมรที่เป็นคนสร้างเพียงแต่ว่าวิศวกรแล้วก็ผู้รับเหมานะไม่ใช่คนเขมรคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับเขมรมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่จริงหรอหลักฐานมีเพียงแค่ลมปากเท่านั้นหรอ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับทำไมมีคนไม่ชอบกัมพูชามากมายเพราะว่าเราดีกว่าคุณหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับถูกต้องเขมรเป็นผู้สร้างแต่ว่าควบคุมโดยชาวสยาม คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่าทำไมแตงหวานแล้วก็ลูกหลานเขมรรุ่นหลังไม่สามารถสร้างปราสาทหินได้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่ายืนยันแล้วหรือยังว่าชาวกัมพูชาปัจจุบันเป็นลูกหลานของคนโบราณเหล่านั้น คอมเมนต์ท่านต่อมาครับกรุงเทพเขมรก็สร้างนะตึกใบหยกเขมรก็เคยสร้างในกรุงเทพอังกอร์เขมรก็สร้างแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าการวาดภาพจินตนาการและใช้เป็นการอ้างอิงไม่สามารถเป็นความจริงได้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับนุ่งผ้าเตี่ยวตั้งแต่โบราณยันปัจจุบันเลยนะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าสร้างโดยเขมรคุมงานโดยสยามบูรณะเองยังไม่เป็นเลยทุกวันนี้แล้วก็กล้าบอกว่าเป็นเจ้าของคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวว่าภาพนี้แสดงให้เห็นว่าอังกอร์วัดสร้างขึ้น150 ปีหลังจากที่สร้างคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเราไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้ว่าในปัจจุบันเขมรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังคงอยู่สร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็อาคารในประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับวัดฮินดูถูกสร้างโดยชาวอินเดียเขมรน่ะทำแค่ขนหินและเขมรไม่มีทักษะในการออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์งานศิลปะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับก็รู้ตัวเองดีนะแต่ทำไมไม่ยอมรับความจริง คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับเราเหนื่อยแล้วก็เบื่อกับวัฒนธรรมกัมพูชาแล้วก็ก้อนหินในอังกอร์วัดกรุณาหยุด คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมากล่าวว่าเสียดายที่กัมพูชาไม่สามารถรักษาความเจริญนี้ได้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านถัดมาครับอย่างเหลือเชื่อ900 ปีที่แล้วเขมรสร้างอังกอร์วัดที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จในขณะเดียวกันในทุกวันนี้นะแค่สนามบินเล็กๆในเสียมราฐยังถูกสร้างโดยชาวจีน คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับถ้าหากว่าเขมรเป็นคนสร้างแต่ทำไมเขมรถึงซ่อมไม่เป็นคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าขนาดรูปวาดก็ใหม่มากสงสัยจะเพิ่งวาดเมื่อวานแล้วก็บอกโบราณไว้ก่อน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับขนาดแค่ซ่อมแซมเองยังทำไม่ได้ต้องเชิญชาวบ้านเข้ามาช่วยแต่อยากจะเป็นตำนานคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าทุกคนน่ะรู้ว่าเขมรเป็นคนสร้างอังกอร์วัดเพราะว่า 100% ในการสร้างอังกอร์วัดต้องใช้แรงงานเขมรจำนวนมากมหาศาล คอมเมนต์ต่อมาครับใช้คำว่าสร้างไม่ถูกครับต้องใช้คำว่าก่อสร้าง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับปราสาทของสยามเสียดายที่เสียให้ฝรั่งเศสไปสรุปเขมรได้ไปเฉยเลยคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสถาปัตยกรรมทมิฬดังนั้นมันจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมามาตั้งคำถามเอาไว้ว่าถ้าให้เขมรสร้างใหม่น่าจะสร้างได้ไหม คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับความเชี่ยวชาญของขอมวงเล็บหรือปัจจุบันเรียกกันว่าเขมรโบราณเป็นความอัจฉริยะอย่างแท้จริงของมวลมนุษยชาติในอุษาคเนย์วงเล็บปัจจุบันนับถือกันว่าเป็นบรรพบุรุษของคนทั้งในประเทศกัมพูชาและก็ประเทศไทยจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าขอมกับเขมรไม่มีความเกี่ยวข้องกันเขมรไม่ใช่ขอม คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับเขมรน่ะสร้างไม่เป็นบูรณะก็ไม่เป็นยังจะกล้าอวดอีกคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับยอมรับว่าได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียแต่ก็สร้างวัดเองไม่เหมือนกับสยามที่ก๊อปของเขมรแล้วก็เที่ยวตะโกนบอกชาวโลกว่าเป็นของตัวเองทั้งๆที่ก็สร้างอะไรไม่เป็นนอกจากเอาวัดที่เอาของเขมรไปมาอวด คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเขมรน่ะสร้างโดยมีขอมเป็นเจ้าของ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับมีแต่เรื่องในอดีตไม่มีอะไรที่ดูปัจจุบันเลยไม่แปลกใจที่ไม่พัฒนาสักทีคอมเมนต์ท่านต่อมาครับใครคือวิศวกรด้านการออกแบบชัดเจนว่าไม่ใช่ชาวเขมรแน่นอน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า DNA น่ะแสดงให้เห็นทุกอย่าง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับขอบคุณที่แบ่งปันเกี่ยวกับกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไม่ใช่เขมรแต่ว่าเป็นทมิฬจากอินเดียใต้ที่เป็นคนสร้างคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับกัมพูชาน่ะควรขอบคุณชาวฝรั่งเศสที่ช่วยพวกเขาในการก่อตั้งกัมพูชาความจริงก็คืออาณาจักรเขมรถูกทำลายในศตวรรษที่ 14 ชาติพันธุ์เขมรจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศไทยและก็เวียดนามกัมพูชาน่ะควรคืนดินแดนของพวกเขาไปยังประเทศไทยและก็เวียดนาม คอมเมนต์ท่านต่อมาครับได้แรงบันดาลใจทั้งหมดมาจากอินเดีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไปว่าขอบคุณวิศวกรฮินดูอินเดียเราทึ่งในสถาปัตยกรรมฮินดูคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าถ้าไม่ได้แรงงานชาวกัมพูชานครวัดก็คงจะสร้างไม่เสร็จ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับจงอยู่แต่กับอดีตของคุณ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในภาพน่ะแสดงให้เห็นว่าเป็นแรงงานไม่ใช่ผู้ปกครองอาณาจักรคอมเมนต์ท่านต่อมาครับก็เหมือนทำงานอยู่ไทยละครับแรงงานของคนจ้าง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าใครคือวิศวกรออกแบบเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เขมร และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าอินเดียน่ะคือ original 1000% และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวอาเซียนบางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป